รู้หรือไม่ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ XLS กระบะแคปยกสูง ราคานี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาท เราไม่ขายนะคะ วันนี้เราขายในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไปชมกันเลย อ่า อย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรกเลย ของเราดีไซน์ของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้า ออกเป็นสีเทานะคะ เทาด้านๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบเดิมๆเลยค่ะ พร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กจะอยู่ที่ขนาด สิบเจ็ด นะคะ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นยางของยางบินโตนนะคะ ค่ะ มาชมรอบคันต่อไปนะคะ ในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายคันนี้เลยจะมีบันไดข้าง ด้วยนะคะ เพื่อหยิบขึ้นปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของด้านหลัง แล้วก็จะเป็น กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของฝาท้ายตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นท้ายกระบะค่ะ ความกว้างของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะคะ ค่ะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันแบบเดิมๆได้เลยนะคะ ในส่วนของข้างหลังก็จะมีกล้องกล้องถอยด้วยค่ะ ชมรอบคันได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเรายังไม่หมดเลยนะคะ ยังไม่หมดปีเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษของเราเพิ่มอีก สอง โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นแรกก็จะเป็นใช้เงินออกรถศูนย์บาทพร้อมแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็ยังมีใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ โอเค ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากะลาพึกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ